มาหาแม่มา มาหาแม่แล้ว เร็ว มาหาแม่เร็ว เอาเร็วเร็ว หาแม่มา คิดถึงน้องปะ คิดถึงน้องปะ คิดถึงน้องไหมครับ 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 หืมหนูดี คิดถึงน้องไหมลูก โอ้โหเกือกเกือกเข้าไป คันอะไรอะลูกหืม เกือกเข้าไป เป่าเป่าก็ไม่เล่น กับหนูดีเหมือนกับแสนดีค่ะ นี่เขาจะเล่นกัน หืม เขาจะเล่นกัน เลี้ยงมาคู่กันนะคะดู หนูคันอะไรอ่ะ ฮะอาบน้ำไหม อาบน้ำไหม แล้วมาเกือกมากิ้งตรงเนี้ยนะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้นอนกับปุ๊กแล้วเพราะว่าเขาก็เที่ยวเหมือนกันแต่เที่ยว เขาก็รู้ว่ากาต้องกลับแต่ว่าไม่รู้ว่า จะไปเหมือนแสนดีหรือเปล่านะคะ หืม เอาเสือดำเอาเสือดำ เอาเสือดำเออเสือดำ เอาเสือดำ เอาเสือดำ เอาเสือดำไว้เสือดำมาไม่มีเพื่อนเล่นน่ะแม่เป่าเป่าก็ไม่เล่นนะเหมือนน้องเลยอ่ะ แม่เป่าเป่า เอา เอา เออดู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 แม่เป่าเป่าก็อยู่นู่นมองไม่เห็นเลย สีเหมือนต้นไม้เลย ตัวใหญ่มากเลยหนูดี ดูทำ อืมดูทำ ขาดไปหนึ่งตัว ลูกหมีก็อยู่บ้านโน้น แอบแอบ แอบแม่เปา แอบแม่เปาใช่ไหมครับ ดูที่ครับ ไปดูที่ ไปตามน้องมาไปน้องอยู่ไหน ตามน้องมาดิน้องอยู่ไหน เร็ว น้องอยู่ไหนวะ ไปตามน้องมา เร็ว น้องอยู่ไหนวะ เอา เปาน่ะ ไป ตามน้องมาครับ ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูดูดิดูดิเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันวะ อืมนึกถึง ถ้าหนูดีอยู่นะไอ้แสนดีอยู่นะ สวนผักนี่กระจุย คิดถึง ไม่รู้จะทำยังไง ต้องทำใจ เป่าเป่า เป่าเป่า ทำไมชอบมาอยู่ตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยหืม เออ ไปแล้ว จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ใครใครนั่งดำมืออยู่นี่วะ อะจ๊ะเอ๋ หืม ทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับหืมทำอะไรครับ หืมไปดีกว่าทำธุระเขาไปละ เขาทำธุระเขา ไปเอาไม้นี่มาสอยมะพร้าวกัน ไม้ตะขอ ไม่ได้ไปนาเลยเนี่ย อุ้ยใครวะใครวะใครวะเอาใครคันอีกแล้วคันอีกแล้ว คันอีกแล้วเหรอ <laughs> วิ่งกลับบ้านละ อ้าวหายไปแล้ว ขี้เมฆ ละลายโอ้ลมลมมาลมมา ลมมา ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะเดี๋ยวปุ๊กไปเอาไม้ตะขอสอยมะพร้าวก่อน ไปสอยมะพร้าว มาไว้กินแช่ตู้เย็นอร่อยอร่อยดีกว่าจ้ะ อากาศร้อนมากนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ